สวัสดีค่ะ พบกับไซร้ซอกบอลอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะพาไปซุกไซสอดส่องลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ออกตัวจากจุดสตาร์ทด้วยความกระท่อนกระแท่น ไม่ค่อยร้อนแรงและกระซวกไส้สักเท่าไหร่ จึงมีการกล่าวถึงอาถรรพ์ปีที่ เจ็ด แห่งการคุมทีมของเจอร์เก้น คล็อปป์โดยวันนี้ไซร้ซอกบอลจะพาไปสอดส่องสองเกมการแข่งขันที่เป็นประเด็นสุดร้อนแรงที่ถึงขนาดลิเวอร์พูลต้องทำบุญเลยก็ว่าได้ ผลจากการจับฉลากสุดแม่นยำสหพันธ์ฟุตบอลยูฟ่าทำการจับสลากแบ่งสายยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายที่เมืองนียงสวิตเซอร์แลนด์ ปรากฏว่าลิเวอร์พูลแชมป์ หก สมัยเจองานหนักเมื่อต้องดวลกับเรอัลมาดริดเจ้าของแชมป์เก่าและแชมป์ สิบสี่ สมัย ซึ่งลิเวอร์พูลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรอัลมาดริดในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสาม งานนี้บอกได้คำเดียวเลยว่าเตรียมถอนแค้นพร้อมทั้งเตรียมตัวเยือนบ้านเจ้าถิ่นณแบร์นาเบลสเตเดียมในวันพฤหัสบดีที่ สิบหก มีนาคม สองพันยี่สิบสาม ยังไม่สิ้นสุดกับการจับฉลากสุดแม่นยำในการจับฉลากประกบคู่ศึกคาราบาวคัพรอบ สี่ ประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม มีขึ้นเป็นที่เรียบร้อยหลังจบเกมการแข่งขันรอบ สาม คู่สุดท้าย ผลปรากฏว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับลิเวอร์พูลคุณพระลิเวอร์พูลของจริงจัดฟัดทุกทีม โดยจะจัดการแข่งขันขึ้นในวันอังคารที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันยี่สิบสอง เป็นทางแมนซิตี้ที่จะทำการเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนลิเวอร์พูลที่อีติฮัดสเตเดียม เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วย หรือต้องการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นสามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ